พร้อมส่งแรงใจให้ แรมโบ้นายเสกสกล อัฏฐาวงศ์อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและให้กำลังใจพร้อมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งสมัยเพราะเป็นนายกรัฐมนตรีที่เข้าถึงใจประชาชนช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างถูกต้องและตรงจุด และที่สำคัญในสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจที่ไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาดไปทั่วโลกนายกรัฐมนตรีก็สามารถนำประชาชนชาวไทยฟันฝ่าอุปสรรคและโรคร้ายไปได้ทำให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุด จึงทำให้นานาประเทศยอมรับเชิญไปร่วมทำการค้าขายฟื้นฟูเศรษฐกิจระหว่างประเทศอย่างเช่นประเทศซาอุดิอาระเบียพร้อมกับเปิดประเทศนำเอาแรงงานไปทำงานยังประเทศซาอุดิอาระเบียอีกครั้งเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมา นายอานนท์แสนน่านประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันได้กล่าวว่าวันนี้ได้ประสานงานกับอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงประจำภูมิภาคทั้ง4ภูมิภาคของประเทศไทย เพื่อมาส่งกำลังใจและสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนครบวาระโดยไม่ต้องยุบสภาหรือลาออกและมีความประสงค์อยากจะให้ท่านบริหารประเทศต่ออีกหนึ่งสมัยเพื่อจะได้ช่วยเหลือประชาชนและเกษตรกรอย่างต่อเนื่องเช่นที่นายกรัฐมนตรีได้ทำมาตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันอยากจะส่งกำลังใจถึงแรมโบ้นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ที่สสฝ่ายค้านไม่มีข้อมูลอะไรที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเอาแต่เรื่องส่วนตัวของบุคคลนั้นบุคคลนี้มาผูกโยงเรื่องถึงคนใกล้ชิด นายกลุงตู่อย่างคุณแรมโบ้ก็เอามาเปิดเป็นประเด็นไร้มารยาทเอาชื่อลูกหลานมาพูดในสภาไม่มีจรรยาบรรณความเป็นสสไม่คิดถึงเด็กที่เข้ามาอย่างถูกต้องตามระเบียบไม่ได้ทุจริตมาเหมือนกับรัฐบาลในอดีตที่โกงทั้งข้อสอบลูกและเอาเครือญาติคนใกล้ชิดมาดำรงตำแหน่งทางการเมือง และข้าราชการสังกัดต่างๆนี้ยิ่งแย่กว่า แต่ถ้าไม่มีอะไรอภิปรายก็ไม่ต้องมา action อยู่เฉยๆไม่มีใครเขาว่าโง่หรอก แต่เมื่อนำข้อมูลเท็จมาอภิปรายนั่นแหละยิ่งส่อถึงกระมวลสันดานของตัวเองออกมาว่าต่ำทรามขนาดไหนอภิปรายกันเหมือนเด็กเล่นของเฮือนน้อย นายอานนท์ยังระบุอีกว่าปัจจุบันหมู่บ้านเสื้อแดงได้เปลี่ยนเป็นหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมเกษตรกรให้แก่ประชาชนภายในหมู่บ้านที่รวมตัวมาจดทะเบียนเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตามพระราชบัญญัติปี 2548 ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและได้รับนโยบายที่ดีของรัฐบาลในการส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกรตามระเบียบข้อกฎหมายและยุทธศาสตร์ของจังหวัดต่างๆมาโดยตลอด และขับเคลื่อนตามนโยบายการพัฒนาประเทศระหว่างภาคประชาชนร่วมกับภาครัฐบาลช่วยเหลือเกษตรกรส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว แม้ว่าจะเจอกับวิกฤตโควิด -19 แพร่ระบาดแต่ก็ไม่ได้รับความเดือดร้อนแต่อย่างใดเพราะนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลใส่ใจปัญหาของเกษตรกรอย่างแท้จริงเพราะทุกคนมีอาชีพด้านการเกษตรสามารถยังชีพเลี้ยงคนในครอบครัวต่อสู้กับวิกฤตโควิด -19 ระบาดได้อย่างต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยประชาชนทราบและเข้าใจในการทำงานของนายกรัฐมนตรีที่พยายามพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองและช่วยเหลือประชาชนและเกษตรกรทั้งเงินเยียวยาเงินสวัสดิการสังคมส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนอีกด้วย พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่รักและศรัทธาเลือกท่านขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศไทยในนามของกลุ่มจึงขอสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีให้ครบวาระและอยู่ต่ออีกหนึ่งสมัย เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างแท้จริงไม่โกงกินบ้านเมืองเหมือนกับนักการเมืองหรือผู้นำในอดีตบางคนที่ผ่านๆมา นายอานนท์ได้กล่าวในตอนท้ายอีกด้วย News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน